สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนายสิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์ข้อความล่าสุดผ่านทาง Facebook ระบุว่าวันก่อนผมมีโอกาสอ่านข่าวเห็นพี่เรวัชกับพี่แต้มพูดถึงผมเลยถือโอกาสโทรไปขอบคุณพี่เขาด้วยตนเองที่ช่วยเป็นแรงใจ support นะครับพี่สองคนเป็นตำรวจน้ำดีที่ผมและพี่น้องชาวไทยให้ความเคารพนับถือสงครามครั้งนี้ยังอีกนานและไม่รู้จะจบลงที่ไหนก็หวังว่าลูกเพจทุกคนที่ต่อให้ชอบหรือไม่ชอบผมก็คงจะเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองจริงๆโดยก่อนหน้านี้นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์ผ่านเพจระบุว่าผมรู้สึกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมหลงแสงสีและชื่อเสียงจนหลงลืมว่าผมเกิดมาจากการเป็นทนายประชาชนผมเลือกจะใส่เสื้อผ้าราคาแพงใช้ของราคาสูงเพราะรู้สึกว่ามันก็แค่เรื่องของรสนิยมทำให้หลายคนรู้สึกต่อต้านและเกิดคำถามมากมายวันนี้ผมคิดได้แล้วผมจะกลับมาเป็นไอ้ตั้มคนเดิมใส่เสื้อยืดทนายประชาชนตัวเดิมด้วยความภาคภูมิใจไม่ได้ใช้ชีวิตแบบบ้ายี่ห้อจนหลงลืมปากท้องและชาวบ้านวันนี้ผมเลยเลือกจะเปิดโปงส่วยตำรวจที่มีความเสี่ยงกับชีวิตตนเองและครอบครัวเพื่อพิสูจน์ว่าผมเปลี่ยนและผมไม่ใช่เด็กใครไม่ต้องเชื่อผมวันนี้แต่ดูกันไปนานๆขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและมาเสียความรู้สึกนอกจากนี้ทนายตั้มยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมระบุว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แลดูเงียบไปงั้นผมใบ้ให้อีกหน่อยว่าอุปนายกวอแหวนคนนี้ในปี สองพันยี่สิบ ได้เงินเดือนจากบัญชีม้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้เลื่อนขั้นอัพเงินเดือนเป็น สามหมื่น และ ห้าหมื่น ตามลำดับคำถามคือรับเงินจากบัญชีส่วยทำไมครับแลกกับเอาหูไปนาเอาตาไปไร่อันนี้คือสิ่งที่สมาคมต้องลองไปตรวจสอบดู
เป็นยังไงนะครับ จริงๆอะผมต้องขอบคุณสังคมมากนะครับ ที่ออกมาชื่นชมในความกล้าหาญของผม แต่จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกขอบคุณกับสายมากกว่านะครับ ที่ที่ได้ออกมาเอ่อกล้าที่จะออกมาสู้กับผมในครั้งนี้นะครับ
แต่ยังไงก็ยังมองว่าทนายตั้มเนี่ยอยู่ในการครอบครองของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถึงได้กินดีหมีออกมาต่อสู้ครั้งนี้
ผมไม่ได้อยู่การครอบครองเขาโอ้โหพูดว่าผมอยู่ในการครอบครองของเขานี่เหมือนกับผมเป็นแฟนเขาเลยอะนะครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นแค่คนรู้จักคนสนิทกันนะครับ อย่างที่บอกครับว่าผมยอมรับว่าสนิทกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มาบอกว่า ให้ดำเนินคดีกับบิ๊กต่อแค่คนเดียวนะครับผมว่าต้องสร้างมาตรฐานนะครับใครก็แล้วแต่ที่ มีการรับเงินจากส่วยเนี่ยทุกคนก็ต้องถูกดำเนินคดีให้เท่าเทียมมันต้องเกิดกระบวนการตรวจสอบก่อนนะครับแต่ตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเข้าสู่กระบวนการก็คือเขามีการแจ้งข้อหาเขามีการ จะถูกมีเรื่องไปปปชด้วยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทางผบตรเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วอย่างที่ผบเขาแถลงเขาเห็นเส้นนี้มาตั้งนานแล้วนะครับซึ่งพี่เต่าก็น่าจะเห็นมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีการดำเนินการนะครับแบบนี้นี่เขาเรียกว่าสองมาตรฐานหรือเปล่านะครับ
มันจะเข้าลักษณะ
ผมรับผิดชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูกอะไรจะต้องถูกดำเนินคดีแน่นอนนะครับแต่ว่าผมก็มีหลักฐานนะครับในเรื่องของเส้นเงินผมไม่ได้ไปกล่าวหาลอยๆนะครับ คือผมก็อยากมีการตรวจสอบครับ
นอกเหนือจากถูกถูกดำเนินคดีแน่ๆแหละตอนนี้ และในส่วนเรื่องของการคุกคามเรื่องของอันตรายหลังจากชี้แจงเมื่อวานมีระแคะระคายมาบ้างไหม
ตอนนี้ก็ ระวังตัวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาบอกครับว่าจะมาทำร้ายหรืออะไรแต่เราระวังตัวเองไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราสู้กับคนระดับนี้นะครับมันก็ต้องกลัวที่จะถูกทำร้ายถูกอะไรนะครับ
ตอนนี้ไม่เกิดแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าโลกมันลืมไปแล้วเนี่ยจะเอาไง
ถ้าโลกมันลืมไปแล้วมันก็โอกาสเกิด นะครับ คือผมก็ต้องรับในสิ่งที่ผมตัดสินใจแล้วครับพี่นะวันนี้ผมตัดสินใจออกมาแฉส่วยของตำรวจแล้วเพื่อให้สังคมเนี่ยตื่นตัวนะครับอนาคตอย่างที่บอกครับอนาคตถ้าผมจะจะถูกลอบทำร้ายนะครับจะตายไปนะครับแต่ถ้าสังคมมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมตัดสินใจแล้วว่าผมยอม
มันจะเข้าลักษณะนี้ไหมฮะว่าจะตรวจสอบคนอื่นดูตัวเองแล้วหรือยัง
ตั้มอย่าง
อ๋อก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมไม่ใช่คนดีนะครับ ทุกครั้งที่ผมออกมาแฉคนอื่นเนี่ยผมก็จะถูกแฉกลับทุกครั้งนะครับ คราวนี้ผมก็ตั้งใจแล้วแล้วก็แล้วแต่เลยครับเธอจะออกมาทำอะไร พร้อม
หมายถึงที่ผบ.ต่อเขาตรวจสอบบิ๊กโจ๊กเนี่ยดูตัวเองแล้วหรือยังลักษณะ
อันนั้นอันนั้นเธอจะต้องถามบิ๊กโจ๊กเธอถามดูตัวเองหรือยังถ้าเธอถามผมต้องหมายหมายถึงผมสิใช่ไหมครับอันนั้นต้องไปถามบิ๊กโจ๊ก
อย่างแถลงเมื่อวานเนี่ยค่ะพี่ตั้มมองว่านอกจากจะโดนถ้าเกิดโดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ยหมิ่นเหม่ข้อหาอะไรบ้างพี่นอกจากพวกเอ่อหมิ่น
ก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ
อย่างเดียว
ใช่ครับ แต่ว่าในเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมก็พยายามป้องกันโดยการที่จะปิด ปิดเอ่อเลขบัญชีปิดเบอร์โทรศัพท์ปิดที่อยู่นะครับแล้วก็ปิด เอ่อบุคคลที่เป็นประชาชนที่เป็นไม่ใช่ข้าราชการทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
แต่มันมีบางตัวที่เป็นอาญาข้อมูลบางอันมันเป็นอาญาตรงนี้เราก็น้อมรับใช่ไหม
น้อมรับครับถ้าเกิดว่าจะหาข้อหานอกจากนี้ก็จะน้อมรับครับก็ดำเนินคดีมาได้เลยผมก็สู้เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องสู้ในศาลนะครับมันไม่ได้จบแค่ตำรวจ
นั่นแหละ
เข้าหมายค้นหมายหมายจับหลายครั้งแล้ว
โอ้ยย้อนอดีตไปเมื่อก่อนนะผมตกใจมากเลยนะครับที่ตำรวจมาแล้วก็ออกหมายจับผมเนี่ยต้องสองคดีนะครับแต่ถ้าคราวนี้จะโดนอีกเนี่ยผมเคยโดนมาแล้วครับมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับถ้าแบบนั้นสังคมก็ยิ่งตาสว่างเลยว่าไอ้ที่ทุกครั้งที่ผมออกมาสู้กับอำนาจรัฐนะครับอำนาจของสตชออกมาทะเลาะกับผบตรเนี่ยผมจะต้องถูกอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ
ส่วนหลักฐาน
ก่อนหน้านี้ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางมายื่นหลักฐานให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร้องขอให้สอบสวนเส้นทางการเงินที่อาจเกี่ยวข้องกับนายตำรวจยศใหญ่กับเว็บพนันออนไลน์ ทนายตั้มบอกว่าเพิ่งจะเคยเจอพลตำรวจตรีจรูญเกียรติครั้งแรกส่วนตัวชื่นชมมานานแล้วไม่รู้ว่าพี่จะหนักใจเรื่องนี้หรือไม่ทำให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าพวกเราเป็นตำรวจอาชีพทำงานแบบซื่อตรงและตรงไปตรงมาและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคน เราไม่เคยหนักใจเพราะเป็นหน่วยงานที่ต้องรับเรื่องจากทั่วประเทศและเรื่องหนักๆก็มาลงที่นี่นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งเราต้องทำความสะอาดบ้านตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะลำเอียงเพราะเราให้ความเป็นธรรมกับทุกคนเท่าเทียมกัน ต้องขอบคุณทนายตั้มที่นำข้อมูลมาให้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำความสะอาดบ้านตัวเอง ทนายตั้มบอกว่าข้อมูลของตนไปตรวจสอบพบว่าผบตรอาจมีความผิดท่านพร้อมจะดำเนินคดีหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายไม่มียศใหญ่ยศเล็กทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันชาวบ้านเดินเข้ามาแค่หลักฐานอันเดียวก็สามารถจับนักการเมืองใหญ่ๆได้ทนายตั้มมีหลักฐานมาเราก็ดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอนยืนยันพร้อมดำเนินคดีไม่มีข้อโต้แย้งเพราะบ้านเมืองต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ทนายตั้มบอกว่าเมื่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติพูดแบบนี้ทำให้เกิดความเชื่อมั่นตนจะมายื่นเอกสารให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเป็น statement ของนางสาวพิมพิไลและขอให้ช่วยไล่เส้นทางการเงินจากที่ตนได้แถลงข่าวก่อนหน้านี้โดยนางสาวพิมพิไลโอนเงินให้นายคชาชาญและนายคชาชาญโอนเงินให้นายณัฐพงษ์และยังโอนเงินให้กับตำรวจอีกหลายท่านขอให้ตรวจสอบบัญชีเหล่านี้ว่ามีการโอนกี่ครั้งและโอนไปเพื่ออะไรเพื่อยืนยันสิ่งที่ตนแถลงว่าเป็นความจริง รวมถึงข้อมูลจากสายลับที่มีความเชื่อมั่นในพลตำรวจตรีจรูญเกียรติสูงบอกว่า ให้ตนนำข้อมูลต่างๆมาให้เลยฉะนั้นวันนี้ตนนำแชทและสลิปมาให้ตรวจสอบว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่และโอนค่าอะไรกันในทุกเดือน ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าหลังจากได้หลักฐานแล้วพวกตนจะส่งให้บก.ปปป.ดำเนินการตรวจสอบว่าเอกสารเหล่านี้ถูกต้องหรือไม่มีที่มาข้อเท็จจริงอย่างไรซึ่งพนักงานสอบสวนต้องเชิญทนายตั้มมาชี้แจงเอกสารตรงนี้ก่อน หากพบว่ามีที่มาถูกต้องเราก็จะขยายผลเรื่องต่างๆไปตามเส้นเงินต่างๆไม่ต้องกลัวเราไปบิดพลิ้วเพราะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่มีใครไปบิดเบือนประเด็นได้สบายใจได้ เรื่องนี้ทำไปทำมามันก็ต้องมาอยู่กับตำรวจเพราะตำรวจเป็นคนรับเรื่องราวร้องทุกข์เมื่อเสร็จแล้วสำนวนเหล่านี้จะส่งไปที่ปปช.ภายในสามสิบวันส่วนจะคืนเรื่องมาให้เราทำหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของปปช.แต่ช่วงที่มีเวลาตรงนี้เราก็จะทำงานให้เต็มที่และเรียกทุกคนมาสอบสวนเพื่อลงไปในสำนวน ทนายตั้มบอกว่าที่ตนมาวันนี้เพราะกลัวว่าเมื่อครบหนึ่งเดือนคดีจะไปปปช.ซึ่งตนยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีใครในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดตนจึงมายื่นให้ตรวจสอบเส้นเงินอย่างเดียวก่อนแต่หากทำครบแล้วมีเส้นเงินไปถึงบุคคลที่ตนให้สัมภาษณ์ไปตนจะกลับมาให้ข้อมูลอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งวันนี้ไม่ได้เป็นการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีแต่เป็นการขอร้องให้สอบสวน สาเหตุที่ตนมายื่นเรื่องนี้เพราะเป็นผู้ที่พบเห็นการกระทำความผิดจึงมายื่นเรื่องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเส้นทางการเงินทั้งหมดจากที่ตนได้แถลงข่าวไป พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าตนโตมาด้วยสองขาสองมือและสมองของตัวเองพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นผู้บังคับบัญชาแต่ตนไม่ได้เป็นเด็กใครตนทำงานตามอุดมการณ์และความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายทุกคนรู้ว่าตนทำงานเพื่อส่วนรวมมาทั้งชีวิต และทำงานดุดันมากกว่านี้ตนทำงานไม่คำนึงถึงความเจริญเติบโตจะอยู่ในอาชีพตำรวจได้หรือไม่แต่เราจะอยู่เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรมกับทุกคน ส่วนการตรวจสอบหลังจากนี้ถ้าพบความผิดจริงใหญ่แค่ไหนก็จับใช่หรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าไม่มีใครใหญ่กว่าประตูห้องขังใหญ่เท่าไหนก็จับไม่ต้องกลัวไม่มีลำเอียงไม่ว่าจะยาจกหรือขุนนางเราดำเนินการได้หมดตามข้อเท็จจริง ไม่มีใครช่วยใครเพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ นอกจากนี้ทนายตั้มยังได้กล่าวเชิญชวนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่จะเป็นทนายความฝั่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์มายืนข้างประชาชนดีกว่าเพื่อช่วยกันปฏิรูปตำรวจเรื่องส่วยถ้าออกมาอยู่ข้างตนตอนนี้เรื่องเก่าๆเราลืมกันให้หมดประชาชนคงอยากเห็นทนายตั้มและนายอัจฉริยะมาลุยเรื่องส่วยตำรวจกันดีกว่าไม่ว่าตนจะมาทางไหนก็แล้วแต่แต่เรามาทำเรื่องผลประโยชน์ของชาติดีกว่า